สวัสดีพี่เพื่อนเพื่อน พี่น้องป้องปายทั้งหลายนะคะ เพื่อนๆจ๋ามื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกมาให้ว่าสั่นมีโอกาสพะนะ <laughs> ตั้งออกมาให้ล่ะพี่น้องมาเลาะเบิ่งให้จากขาวก่อนมื้อนี้ก็ได้บ่ได้ออกมาโดนแล้วเบิ่งมัน พี่น้องเอ้ยบ่ได้มา ปลูกไว้เดือนมกรานะคะเพื่อนๆอันนี้เดือนมกรานะจ๊ะ งามถึกใจอยู่จ้ะแต่หญ้าก็กำลังมานะคะเพื่อนๆหญ้าก็กำลังงามเลยเพื่อนจ้ะ สายพันธุ์นี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็มีหยองแน่อยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ เริ่มจะหยองอีกแล้วมันฉัน ไวรัส แต่ว่าก็บ่ปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆนี่ เบิ่งแต่หันมาฟังทางนี้พี่น้องเอ้ยถึงหญ้าถึงมันจากอันใด เบิ่ง มันอันนี้เดือนพฤศจิเด้อนี่ บ่ไปใส่มาใส่เลยพี่น้อง ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ตื่นเต้นหรือตื่นตาเท่าไหร่ หรือใส่ปุ๋ยไม่ถูกสูตรหรือยังไงไม่เข้าใจ แต่ก็ช่างมันเถอะว่าแต่มันไม่ตาย มันก็รอดแล้งมาได้ก็นับว่าบุญของมันอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แล้งคักแล้งแน่ปีนี้เพิ่งจะมีฝนไง ไปเมื่อวานก่อนๆนี่เองนะคะเพื่อนๆกับเบิ้งเนี่ยลูกมัน สมควรมันจะ ตั้งแต่พฤศจินี่สมควรมันจะใกล้ที่พอขุดแล้วเด้นี่ <laughs> แต่ยังบ่ไปใส่มาใส่อยู่เพื่อนจ้า อุ้ยตายหันมาทางนี้ มาเบิ้ง มันสายพันธุ์หยอง กะหยองคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าสิบ่หยองไปมาก็เริ่มหยองอีกแล้วนี่ เริ่มจะหยองอีกแล้ว แต่ก็ว่าเอาไว้คือเก่าละหยองบ่หยองก็ได้ เพราะว่ามันบ่ตาย มีทุกต้นทุกขุม ช่างมันเขาบอกว่าหยองมันก็มีหัว ขอให้บำรุงและรักษาว่าสั้นก็สิได้จัดการไว้ตัว แต่เขาย่านมันระบาดระบาดบ่ระบาดบ่รู้ละไทยทิมก็เสียดายพี่น้อง ก็ต้องเอาไว้ไปก่อนละ แปลงนี้ก็เป็นที่น่าพอใจหลายเติบ จาก3 ไร่นี่ละรู้สึกว่าจะโอเค กว่าหมู่อยู่ แต่หญ้าก็กำลังเลยนี่กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยหญ้ากำลังเลยนี่ถ้าเกิดมาจัดการไว้ๆนี่ก็สิทันการอยู่ถ้ามาจัดการซ่าก็อาจจะเสียเวลาไปหน่อยนึง แต่ก็คงจะแล้วบุญบั้งไฟพุ่นละพี่น้องจังสิได้ออกทำการทำงานเป็นตุเป็นตะ ตอนนี้ก็คือรักษากันไปตามอาการและดูแล เบิ่งไปตามเวลาซื่อๆล่ะพี่น้องตอนนี้ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะนี่ แปลงนี้ก็พอใจอยู่จ้ะ ยังอีกแปลงหนึงนะคะ ติดกันนี่ละคนละเพราะว่าได้ปลูกคนละล็อกละล็อกเมืองอ้อยยายน้อยจักเป็นยังไงบูเดี๋ยวสิไปซ่องเมืองอ้อยอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมาเบิ่งให้โดนแล้วโดนหนึ่งโดนมาก ฟังนี่ผัดสงสีใหญ่ไว้ก็ฟังนั่นอยู่พี่น้อง เนี่ยมันพฤศจิคือกันแล้วนี่ก็ได้ อันนี้ก็ทรงเอ๊ะถ้าเอารถมาแทกมันสิพอได้บ่ฮึ น่าจะนะเนี่ย สิหาวิธีก่อนพี่น้องเอ้ย สิเอารถมาปั่นในแถว ฝังปุ๋ยไปพร้อมนี่สิโอเคบ่คะเพื่อนๆ อยากเฮ็ดอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าซื้อยาเลย ซื้อยานี่ก็ผู้จัดการก็คือสิเมื่อยหลายอยู่ เพราะว่าหญ้าหลายๆ หญ้าหลายแล้วก็สิใช้ทุนอีกหลายพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอารถมาปั่นนี่ก็คือสิบ่ปานใดดอกมั้งนี่ โอเคอยู่นี่พี่น้องจ้ะ ฝั่งนี่ก็พอน่าลุ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าหญ้าอันนี้ล่ะมันหลายพี่น้องนี่ ไฮ่ผู้ใดมีบ่ มีเหมือนไร่ยายน้อยไหมคะ หญ้าชนิดนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไร มันหลายอีหลีเด้พี่น้อง เป็นนานเป็นนานปานกล้าพู้นแล้ว นี่ละจ้ะ แต่ฝั่งพุ้นบ่ทันได้ปลูกนะคะเพื่อนๆ ยังอีกประมาณ 30 ไร่บ่ทันได้ปลูก บ่ได้ทำการอันใดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวจั่งใดจั่งใดจะมาอัปเดตการทำงานอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆจ้ะ ตอนนี้ก็ขอกราบสวัสดีจ้า